เอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมมากันกับวันที่สองของสัปดาห์นี้นะครับผมที่เป็นคลิปเกี่ยวกับ GTA ห้า นะครับทุกคนในวันนี้ก็เป็น mod ที่น้องๆหลายคนขอมานะครับผมก็รอมาค่อนข้างที่จะพอสมควรแล้วนะครับผมเป็นระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์พอดีนะครับสำหรับ mod การแข่งบนภูเขาอากินะนะครับผมนี่ฮะก็ตามที่สัญญากันไปนะครับผมว่าจะมาทำให้วันนี้ก็จะจัดให้ทุกคนเลยนะครับอ่าแต่บอกก่อนนะครับใครที่อยากลง mod การแข่งบนภูเขาอากินะลูกนี้นะครับทุกคนต้องย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก่อนนะครับผมซึ่งจะเป็น mod แข่งรถแบบ Community Race นะครับซึ่งทุกคนต้องมี mod Community Race ก่อนนะครับผมจึงจะสามารถลง mod การแข่งบนภูเขาอากินะได้นะครับทุกคนนี่เลยฮะก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากลง mod แข่งรถบนภูเขาอากินะเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้มาก่อนนะครับผมซึ่งจะสอนการลง mod ไว้แล้วพร้อมกับสอนการใช้ mod ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับทุกคนว่าเราจะเริ่มแข่งยังไงปรับเมนู setting ตรงไหนนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนไปลงมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะมาเริ่มลง mod การแข่งบนภูเขาลูกนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูภูเขากันเลยนะครับทุกคน บรรยากาศก็กำลังได้เลยนะครับทุกคนตอนกลางคืนมืดๆเลยพร้อมกับรถที่มันมีนีออนเนี่ยโอ้โหมันหล่อเท่จริงๆเลยนะครับผมคันนี้ก็เป็น อาร์ สามสิบสี่ ของ Brian O'Connor ในภาคสองนะครับผม Fast and Furious ภาคสองนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันมีการแข่งแบบไหนกันบ้างนะครับทุกคน พอเราเข้ามาด้านหน้าภูเขาเนี่ยการแข่งแรกที่เราจะเจอก็จะเป็นการแข่งแบบ hill climb นะครับผม hill climb เนี่ยคือการแข่งแบบไต่ขึ้นไปบนเขานะครับผมไม่ได้หมายความว่าให้เราปีนเขานะครับผมหมายถึงขับรถเนี่ยขึ้นไปจากตีนเขาไปถึงบนภูเขานะครับทุกคนก็จะเหมือนกับในการ์ตูนเลยนะคือในการ์ตูนเนี่ยมันจะมีแบบ downhill แล้วก็ hill climb นะครับนี่ครับผมถ้าเป็นแบบ downhill เนี่ยเราก็ต้องไปเริ่มมาจากข้างบนนะครับผมส่วนถ้าเป็น hill climb เนี่ยเราก็จะต้องเริ่มจากด้านล่างแบบนี้เลยนะครับ โอเคซึ่งผมเนี่ยเคยแข่งแบบ downhill ให้เพื่อนๆดูไปแล้วในคลิปสอนลง map ภูเขาอากินะนะครับทุกคนแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะลองเล่นแบบ hill climb นะครับผมว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับคือมันจะมีการแข่งทั้งหมดสองแบบนะครับหลักๆก็คือขึ้นเขากับลงเขาแต่มันจะมีแยกย่อยไปสามประเภทนะครับผมที่แยกย่อยมาก็จะเป็นประเภทของรถนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถแบบธรรมดาซูเปอร์คาร์แล้วก็รถสปอร์ตเนี่ยมันจะแยกเป็นสามประเภทก็คือธงสามเสานี้เลยนะครับเพื่อนๆก็ต้องลองเข้าไปดูนะครับว่าธงอันไหนเนี่ยเป็นรถประเภทอะไรนะครับแต่วันนี้ตามที่บอกไปก็คือจะมาลองแข่งแบบ hill climb นะครับผมแบบที่เรายังไม่เคยเอามาแข่งให้ทุกคนดูกันนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนหน้าต่างนี้ผมเคยสอนปรับการตั้งค่าไปทั้งหมดแล้วนะครับจะอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับทุกคนที่เป็นคลิปเกี่ยวกับการสอนลง mod Community Race นะครับใครที่ยังไม่ดูก็รบกวนย้อนกลับไปดูก่อนนะครับเพราะว่าผมสอนไว้ทุกอย่างแล้วเกี่ยวกับหน้าเมนู Race Option ตรงนี้นะครับโอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราลองไปแข่งกันเลยดีกว่านะครับผมแบบ hill climb ดูว่ามันจะปั่นป่วนแค่ไหนนะครับเพราะว่าทางค่อนข้างที่จะเล็กนะครับผมแล้วก็มีโค้งเยอะมากเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบอทเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนไปกันเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เริ่มแข่งแล้วนะ มีคู่แข่งประมาณสิบเอ็ดคนนะครับรวมตัวผมเองด้วยก็จะเป็นสิบสองนะ เออแต่ผมว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะถ้าเราเล่นแบบ hill climb เนี่ยตอนที่เราปีนขึ้นเขาเนี่ยมันจะมีรถประเภทเดียวนะครับนั่นก็คือประเภทซูเปอร์คาร์คือเราจะไม่เห็นรถพวกประเภทสปอร์ตหรือจูนเนี่ยมาขับแบบ hill climb เลยนะอันนี้ผมก็ค่อนข้างขัดใจนะครับทุกคนอ่ะแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็มีให้เราขับ downhill นะครับ โอ้ยโอ้โหนี่ไงไม่ทันขาดคำว่าแล้วไม่ต้องเจอ คือก่อนหน้านี้ไอ้คลิปที่เราสอนลง Community Race ไปเนี่ยเราเจอบอทอ่ะมันขับเหินไปประมาณสองครั้งนะครับคือมันไม่เร็วขนาดนี้ไงไอเราก็ไม่คิดว่าเราจะขับในอากินะเนี่ยแล้วมันจะเจอเร็วขนาดนี้โอ้โห โอ้โหเฮ้ยอีกแล้วโอ้ เดี๋ยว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  คืออย่าไปเอาอะไรมากนะครับทุกคนบอทเกมนี้เนี่ยมันขับรถกันแบบนี้นะก็ถือว่าดีแล้วนะครับที่มันขับตามเส้นทางได้เนี่ยถึงจะมีชนอะไรกันบ้างรู้ว่ามันดูไม่ค่อยดีแต่มันก็ยังดีนะที่มีบอทมาขับรถกับเรา <laughs> เอออย่างน้อยนะต้องเรียกว่าอย่างน้อยเลย นี่ไงนี่ไงเราขับดีๆมันก็จะขับเข้ามาปาด โอ้โหขับมาตั้งนานแล้วยังอยู่อันดับหกอยู่เลยไม่เป็นไรครับเราจะไม่รีบนะครับเพราะว่าภูเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวไกลนะครับถ้าเรารีบแซงไปมันจะไม่สนุก อีกอย่างหนึ่งคือทางมันขับยากด้วยนะครับต้องเอารถที่เลี้ยวดีๆมา <laughs> มันมีการขับไม่ตรงถนนด้วยนะแล้วก็ไปชนกับรั้วกั้น ไอ้ปกติผมไม่ค่อยได้ขับขึ้นเขานะเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะปั่นป่วนขนาดนี้ อ่ะตอนนี้ก็ที่สี่แล้วเอ้าที่สองแล้วเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตำแหน่งมันบั๊กนะครับทุกคน ก็คือทางมันโค้งไปมานะครับสลับกลับไปมามันเลยทำให้ตำแหน่งมันบั๊กนะครับที่จริงตอนนี้เราอยู่ที่สี่อ่า โอ้โหทางนี้โคตรแคบผมว่าไอ้บอทที่ตามมาด้านหลังไม่น่าจะรอดนะครับดูจากด้านหน้าเราแล้วเนี่ยแม่งก็จะหลุดขอบอยู่นั่นแหละ โอ้ นี่กูมาแข่ง street race หรือมาแข่ง NASCAR วะเนี่ยเพื่อนๆรู้จัก NASCAR ไหมครับเพื่อนๆเคยดู Final Destination หรือเปล่า เอออย่างนั้นเลยนะทุกคน นี่ไงโอ้โหเวลามันเข้าโค้งแบบโค้งหักศอกเนี่ยมันจะขับไม่ตรงลายถนนนะครับมันก็ชอบไปชนกับไอ้ขอบรั้วที่เขากั้นเอาไว้เอ้ยเอ้ยโอ้โห นี่ไงพูดไปไม่ทันขาดคำ Final Destination Final Destination <laughs> ภาคหน้าผมว่ามาภูเขาอากินะแน่นอน <laughs> คิดว่าทางน่าจะอยู่อีกไม่ไกลเดี๋ยวเรารีบขึ้นไปแซงที่หนึ่งเลยดีกว่าเฮ้ยนั่นไงเราเห็นเส้นชัยแล้วครับทุกคนอยู่ข้างหน้านะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองรีบขับไปเลยแล้วกันนะครับติดในตัดไปแล้ว เดี๋ยวก็จะมาสอนลง mod ในตัดด้วยนะครับทุกคนไม่ได้ลืมแต่ขอคลิปนี้เนี่ยเป็นการแข่งบนภูเขาอากินะก่อนนะครับเพราะว่าน้องๆก็ขอมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับการแข่งบนภูเขาอากินะเดี๋ยวก็จะจัดให้ก่อนนะครับส่วนในตัดเนี่ยเดี๋ยวจะสอนให้ภายในอาทิตย์นี้แน่นอนนะครับนี่ขอนะครับที่หนึ่งชิวๆแล้วตอนนี้เราแซงได้มันก็แซงเรากลับไม่ได้แล้วอะเพราะว่าไหนมันจะต้องไปชนข้างหน้าอีก อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าบอร์ดเกมนี้แม่งขับรถนั่นไงชนอีกแล้วเอากูก็ชนด้วยนี่หว่า โอเคเส้นชัยนี่ใช้เวลาไปทั้งหมดห้านาทีสิบห้าวินาทีนะครับ ถ้าขับคนเดียวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนะครับเจ้าภูเขาอากินะเนี่ยยกเว้นว่าเราจะมา drift นะแต่ถ้ามี bot มาขับแข่งด้วยแล้วผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสนุกเพลิดเพลินเลยทีเดียวนะครับทุกคนก่อนที่เราจะไปลง mod ตัวนี้กันผมรบกวนทุกคนเนี่ยลง mod พื้นฐานให้ครบก่อนนะครับผมสาม mod นะครับจะมี OpenIV mod script แล้วก็ mod folder กับ script folder นะครับก็ลงทั้ง สาม อย่างนี้ให้ครบก่อนนะครับทุกคนสำหรับใครที่ลงไม่เป็นเนี่ยก็กดเข้าไปดูด้านใต้ description นะครับผมจะทิ้งลิงก์วิธีการสอนลง mod พื้นฐานพวกนี้ไว้แล้วนะครับทุกคนก็กดเข้าไปดูกันด้วยนะครับ โอเคครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod การแข่งบนภูเขาอากินะกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยฮะ สำหรับขั้นตอนในการลง mod นะครับเราจะเลือกลงเป็นของ Community Race นะครับผมนี่นะครับอันแรกเลยก็กดดาวน์โหลดตัว mod ไปเลยนะครับผมส่วนลิงก์ของ mod เนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้ตรงด้านล่าง description เลยนะครับทุกคนโอเคครับผมกดดาวน์โหลดเข้าไปแล้วก็กดดาวน์โหลดปุ่มสีเขียวๆตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วมันจะเริ่มดาวน์โหลดให้เราทางซ้ายล่างแบบนี้เลยทีนี้เปิดไฟล์ mod ที่เราโหลดมานะครับทำการแตกไฟล์เลยฮะคลิกขวากดแตกไฟล์เลยเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มาเลยครับ นี่แล้วมันจะมีโฟลเดอร์ให้เราเยอะแยะเลยนะครับผมให้เราเลือกเป็นของ Race อันนี้นะครับเพราะว่าเราจะลงเป็นของ Community Race นะครับแล้วก็ลบของ Street Race ออกไปได้เลยนะครับนี่ลบ Street Race กับ Readme ออกนะให้มันเหลือแค่สองโฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์แรกก็จะเป็น akina meta rpf นะครับผมส่วนโฟลเดอร์ที่สองก็จะเป็นโฟลเดอร์ race นะครับให้เราเข้าไปในโฟลเดอร์ race ก่อนนะครับทำการก๊อปทุกไฟล์ที่อยู่ในนี้เนี่ยก๊อปมาเลยนะครับกดคลิกขวาครับเลือก copy แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ จี ที เอ ห้า ของเพื่อนขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะนี่แบบนี้นะครับเข้าไปในโฟลเดอร์ script ครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ race นะครับแล้วก็วางไฟล์ที่เราก๊อปไปได้เลยนะครับผมกดคลิกขวาแล้วก็ paste ไปเลยนะครับนี่แบบนี้เลยทั้งสี่ไฟล์เนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์ race เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากนั้นอีกโฟลเดอร์หนึ่งจะมีชื่อว่าโฟลเดอร์ AKINA Meta นะครับเข้าไปด้านในครับ นี่มันจะมีไฟล์เยอะมากขั้นตอนนี้เราต้องเปิด OpenIV ขึ้นมานะครับหลังจากเปิด OpenIV ขึ้นมาเปิด Edit Mode ด้านขวาบนนะครับกด Yes ไปครับเข้าไปในโฟลเดอร์ mod นะครับผม อัปเดต เอ็กซ์ หกสิบสี่ ดี แอล ซี Pack เข้าไปในโฟลเดอร์ AKINA โฟร์ วี นะครับผม เข้าไปใน ดี แอล ซี เอ็กซ์ หกสิบสี่ Level จี ที เอ ห้า Akina Akina Meta rpf นะครับเข้าไปด้านในเลยครับผม ทีนี้เราเปิดโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มานะครับผมนี่ฮะโฟลเดอร์ที่มีไฟล์เยอะแยะพวกนี้นะครับก็จะเป็นไฟล์ที่มีชื่อว่า node นะครับผมซึ่งชื่อก็จะเหมือนกับโฟลเดอร์ Akina Meta เลยนะครับให้เราลากไฟล์พวกนี้เข้าไปใน OpenIV นะครับผมปล่อยเลยครับนี่นะครับเจ้าไฟล์พวกนี้เนี่ยก็จะเข้าไปทับกับไฟล์ node Akina Meta ของ OpenIV นะครับผมเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการลง mod การแข่งบนภูเขาอากินะแล้วนะครับทุกคนโอเคครับผมเข้าไปดูในเกมกันได้เลยนะครับ
Five minutes later.
โอเคครับหลังจากที่ทุกคนเข้าเกมมาแล้วเนี่ยก็ให้เราลองสังเกตดูใน map นะครับว่ามันมีรูปธงขึ้นหรือเปล่า นี่นะครับแบบนี้เลยเนี่ยลองสังเกตดูมันจะมีรูปธงขึ้นบริเวณนี้นะครับสมมุติถ้าเพื่อนๆอยู่ในเมืองใช่ไหมเพื่อนๆก็เลื่อนเมาส์ขึ้นมาด้านบนสุดเลยนะมันจะมีรูปธงอยู่ในทะเลนะครับลองซูมเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นภูเขาอากินะแบบนี้นะครับทุกคนซึ่งจะมีธงทั้งหมดอยู่สี่ธงนะครับด้านบนภูเขาเนี่ยจะมีสามธงนะครับส่วนด้านล่างก็จะมีหนึ่งธงนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะแข่งได้หรือเปล่า วิธีการลอง mod เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องลองให้ครบทุกสี่การแข่งก็ได้นะครับเพื่อนๆลองแค่ตัวเดียวพอว่ามันติดหรือเปล่าถ้ามันติดเนี่ยก็แสดงว่าอีกสามอันที่เหลือก็ติดนะครับผมปกติดีนะเดี๋ยวมาลองตัวนี้กันนะครับก็เป็น Hill Climb แบบเดิมเลยนะเดี๋ยวเราลองเล่นกันว่ามันติดหรือเปล่า โอเคครับทุกคนของผมก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับก็ขับคู่กับบอทตัวอื่นได้นะครับไม่มีปัญหาเกมก็ไม่เด้งออก บอทก็ยังขับเอ๋อเหมือนเดิมเลยครับทุกคนโอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปการสอนลง mod แข่งประลองความเร็วบนภูเขากีนะนะครับผมหรือการแข่งรถบนภูเขากีนะนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม